สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งลาดกระบังจากเต็นท์ยี่แปดนะฮะ ช่องเดิมนะฮะปิวนะฮะ ก็ มาอัพช่องนี้นะฮะ นี่ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะพี่นะ เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมนะครับที่ร้านเนี่ยจะเป็นรถตู้นะฮะอย่างเดียวเลยนะฮะนะ สวยๆทั้งนั้นนะ วันนี้มีเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับนะ เดี๋ยวเริ่มขอ วันนี้อัปเดตให้ก่อนแล้วกันเนาะว่ามีอะไรนี่ฮะอย่างที่เห็นนะฮะหน้ายาวออโต้ เดิมๆนะฮะรถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะก็จะเปลี่ยนเบาะนะฮะนะเป็นเบาะสามแถวนะฮะ มีเข้ามาใหม่คันนี้น่าจะเป็นคันนี้นี่นี่นี่สองสองห้าหนึ่งนะฮะ สองสองห้าหนึ่งคันนี้นะคันนี้เนี่ยเป็นรถปียี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองนะฮะสวยกริบเลยพี่นะเพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงเที่ยงนะฮะตอนนี้ก็ สี่โมงกว่านะฮะ นี่นะครับเอ่อเป็นรถหน่วยงานนะฮะเลขไมล์หกหมื่นโลนะฮะรถปียี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสองนะใครสนใจหาอยู่นะพี่ได้เลยนะ อันนี้ไปแล้วนะ มีติดจองไปเรียบร้อยนะแล้วก็มีคันนี้นะที่ว่างนะฮะคันนี้ปียี่สิบออโต้นะฮะปียี่สิบออโต้รถหน่วยงานเช่นเดียวกันนะฮะมีพาราพิเศษพี่นะมีพาราพิเศษให้นะครับมีราคาพิเศษให้เลยแหละนะฮะ นี่ อันนี้ โอ้เดี๋ยวต้องไล่ทีละคันนะพี่ตอนนี้จำไม่ไหวแล้วนะนะครับ นี่ตอนอ่าอันนี้เนี่ยเป็นมือสองทั้งหมดนะพี่นะส่วนป้ายแดงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะฮะป้ายแดงนะครับ แล้วก็มีหน้าร้านอีกนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูทีละ step แล้วกันนะฮะ นี่ อันนี้ก็ น่าจะเข้าใหม่นะฮะน่าจะเข้าใหม่หนึ่งคันเพิ่งเข้าเลยวันนี้นะครับนี่ฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับ เอ่อโม่งน้อยยังมีนะครับนะใครสำหรับมองหาโม่งน้อยอยู่นะครับตอนนี้ก็ จะเหลือสิบห้าคันสุดท้ายแล้วนะจากเกือบเกือบห้าสิบคันนะฮะนะผมเหลือสิบห้าคันสุดท้ายแล้วนะฮะนะฮะเป็นตัว สามจุดศูนย์ จี แอล นะฮะ สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบห้าจุดสิบหก หรือปีสิบหกแท้นะ ราคาอยู่ประมาณสี่เก้าเก้านะถึงห้าห้าเก้านะฮะนะ ใครสนใจเป็นคันไหนก็แวะมาดูมาชมได้นะฮะเลขไมล์มีตั้งแต่ หลักหมื่นนะฮะถึงแสนกลางๆนะไม่มีข้ามสองนะรถหน่วยงานนะการันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักนะฮะแล้วก็นี่เป็นป้ายแดงนะฮะรถใหม่ปียี่สิบห้านะฮะนะคันนี้เป็น เบาะอันผาดนะฮะสามคันนะฮะเป็นเบาะอันผาดนะนี่ก็หน้ามาเจตตี้ประตูสไลด์ดูดนะครับแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านะฮะเบาะอันผาดผมให้ไปสี่ตัวนะพี่นะนะครับอ่านี่ก็เดี๋ยว หน้ามาเจตตี้เนี่ยผมมีใบรับประกันนะนะครับเบิกศูนย์แท้นะฮะเบิกศูนย์แท้นะฮะนี่ได้สเกิร์ตรอบคันมาเสร็จสับนะอันนี้ก็ เป็นเบาะอันผาดนะฮะเบาะภายในเนี่ยจะเป็นสีครีมเหมือนกันนะทั้งสองคันนะเป็นภายในเป็นสีครีมทั้งสองคันนะฮะส่วนสีบรอนซ์เงินนะภายในเป็นสีดำนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นป้ายแดงเดิมๆนะฮะรอไปแต่ง วี ไอ พี นะแต่ถ้าใครสนใจก็ได้นะครับนะราคาโชว์รูมนะฮะไม่ต้องรอรถนะฮะด้านหน้านะฮะด้านหน้าก็จะมีเป็นตัวเอ่อโม่งน้อยนะ อยู่หนึ่งคันสองคันนะ แล้วก็เป็นตัว หน้าสั้นนะฮะหน้าสั้นหน้าสั้นนะฮะ หน้าสั้นนี่จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและออโต้นะฮะ วี ไอ พี ตอนนี้ น่าจะติดจองไปแล้วนะนะฮะมี สิบแปดจุดสิบเก้า สองคันนะฮะนะ เอ่อน่าจะติดจองไปแล้วนะฮะนะครับ นี่ นะครับ ใครหารถตู้นะฮะแวะมาดูมาชมที่เต็นท์ยี่สิบแปดลาดกระบังนะผมบอกได้เลยว่ามีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะฮะนะ นี่ฮะ อยู่ติดถนนใหญ่นะฮะนะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ นี่ อยู่ติดถนนใหญ่นะ อ่ะ ใครสนใจเป็นรุ่นไหนก็ทักทายพูดคุยกันมาได้นะฮะนะ เอ่อหลักๆเนี่ยจะเป็น รถปีสิบแปด สิบเก้าขึ้นนะพี่นะนะครับไม่ค่อยมีต่ำกว่านี้นะสำหรับตัวหน้าสั้นนะฮะนะตัวไฮเอ็ดหน้ายาวนะฮะก็มีนะฮะเป็นตัวทั้ง จี แอล ทั้งตัวพาเนลนะก็คือตู้ทึบนะฮะอย่างนี้ก็มีนะฮะ นี่นะครับ ปียี่สิบเอ็ดนะฮะ ปียี่สิบเอ็ดปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเหมือนกันนะแล้วก็เป็นรถหน่วยงานเหมือนกันพี่นะ การันตีเลยครับโครงสร้างนะไปคัดเพราะว่า ในช่องเก่าเนี่ยผมจะถ่ายคลิปตอนผมไปคัดรถให้นะแต่ตอนนี้ช่องมันปลิวนะฮะ ก็มาอัปเดตช่องนี้ให้นะฮะนี่ โม่งน้อยนะครับนะ เลือกหาโม่งน้อยเนี่ยมาเลยนะฮะเหลือสิบห้าคันสุดท้ายแล้วนะฮะ นะครับสภาพสวยๆทั้งนั้นนะไม่หลักหมื่นนะฮะถึงแสนกลางๆนะไม่มีข้ามสองนะฮะนี่ฮะสิบเอ็ดที่นั่งนะฮะนะครับใครอยากให้ถ่ายทำคลิปรถคันไหนหรืออะไรเนี่ยทักมาได้นะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะนี่ นะฮะ วี พี นะเดี๋ยวพาไปชมนี่ นะฮะ นี่ประตูสไลด์ไฟฟ้าดูนะฮะ เดี๋ยวช่างกำลังเช็ครถนะฮะ มีรีโมทให้สองตัวนะนะฮะผมมีรีโมทให้สองตัวนะฮะ เป็นเบาะอันผาดนะฮะนะผมให้ตั้งแต่คนขับคนนั่งข้างคนขับแล้วก็หลังคนขับนะฮะ เป็น วี เก้า นะฮะแอร์ไมโครบัสทีวีสไลด์พับนะฮะฝาท้ายไฟฟ้า ประตูสไลด์ดูดไฟฟ้านะฮะละ แถวสุดท้ายเนี่ยก็สไลด์ได้นะฮะนะอันนี้ช่างตรวจตรวจตรวจรับมอบรถอยู่นะพี่นะนะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปลงให้ดูนะฮะ สวยกริบเลยนะได้ไปคือพร้อมใช้งานเลยพี่นะฮะนี่ เป็นหน้ามาเจตี้แท้นะนะ มีใบรับการจัดศูนย์นะฮะ อ่ะ มีใครอยากชมอันไหนรุ่นไหนไหมนะครับ รถตู้นะ มือสองเนี่ย มาเร็วไปเร็วนะผมบอกเลยนะมาเร็วไปเร็วนะฮะนะหน้ายาวมือสองเนี่ยนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับล้วนๆเลยแล้วก็เรา เช็คประวัติตัวรถให้นะครับก่อนรับเข้ามานะไม่พอนะฮะสำหรับใคร ที่จะ ซื้อเนี่ยนะครับเราจ้างบริษัท เขาเรียกอะไรอะ ตรวจนะฮะตรวจสภาพรถนะต้องได้ห้าดาวนะก็จะไป แมทกับตัวทางไฟแนนซ์เนาะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาต้องมีผลตรวจห้าดาวนะฮะเขาถึงจะจัดไฟแนนซ์ให้นะฮะนี่นะครับ ตรวจรอบคันนะพี่นะนะฮะ ตรวจ ทั้งตัวรถนะทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งช่วงล่างทั้งไฟระบบแอร์ครบหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะฮะ นี่เป็นการย้ำความมั่นใจให้ลูกค้านะฮะว่าเรา รับรถมาเนี่ยการันตีเลยฮะไม่มีเอารถมาย้อมแมวแน่นอนนะครับนี่ฮะใครมองหารถตู้นะพี่นะแวะมาดูมาชมที่ เต็นท์ยี่สิบแปดลาดกระบังได้นะฮะอยู่ ใกล้ๆทางจะไปสนามบินสุวรรณภูมินะก็คือนี่ถนนนะไปทางนี้ก็ประมาณสุวรรณภูมิประมาณสามกิโลนะฮะแล้วก็ถ้าไปทางนี้ก็เป็นมอเตอร์เวย์นะฮะประมาณหนึ่งกิโลนะฮะมาไม่ยากครับนะฮะมาไม่ยากทักไลน์ผมมาก็ได้นะเดี๋ยวผมแชร์ location ให้นะฮะศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สามนะฮะหาง่ายนะเปิดทุกวันทำการนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะฮะนะเปิดทุกวันทำการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะหรือจะ มาก่อนมา late นะฮะทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวเราอยู่รออยู่แล้วนะฮะมีเจ้าหน้าที่ ให้บริการอยู่แล้วนะฮะนะครับอ่ะก่อนจากกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวเพราะว่าเดี๋ยวมีรถอะไรเข้ามาเนี่ยผมจะใช้ช่องนี้ ลงให้ตลอดแล้วเนาะเพราะว่าก็เหลือช่องเดียวแล้ว <laughs> ช่องอื่นปีแล้วนะ นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนนะเดี๋ยวจะมีข่าวสารอะไรรีบมาอัปเดตให้ ตลอดนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับสวัสดีครับ